วันนี้พาลูกนะคะ มากินอาหารนอกบ้าน ชื่อร้านอะไรนะลูกอะไรก้องนะ อยู่ไร่ ครัวคุณก้องอยู่ไร่ใช่ไหม
ครัวลุงธนู
ครัวลุงอะไรนะ
ธนู
ธนู เหรอ ครัวลุงธนูอยู่ไร่ นี่ปลา250ตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ก็กุ้งผัด
ผงกะหรี่
อะไรนะ ผงกะหรี่น้องออมอร่อยมากดูสิ ตักหลายรอบแล้ว ส่วนอันนี้ก็กุ้งผัดเห็ดฟางเยอะมาก50 บาท ในมือบอก50 บาท
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกัน แล้วต้มแกงส้มปลานิลทอดใช่ไหมก็อร่อย นี่ค่ะ วันนี้เราสองแม่ลูกมากินมื้อพิเศษนะคะ นี่ดูเด็กหัว <laughs> แม่ก็แบ่งข้าวไว้ ดูเด็กอร่อยแม่ก็ดีใจนะเนี่ย